สวัสดีครับพบกับผมนะครับกับช่องสไตล์หมูนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดู เครื่องปริ้นงานซับนะครับ ก็คือเครื่องปริ้นกระดาษซับ Sublimation นะครับ นี่นะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สำหรับเครื่องปริ้นกระดาษซับเนี่ย มันก็ เขาเรียกว่าหมึกซับนะครับก็จะไปส่วนมากจะไปพิมพ์ลง ผ้าที่เป็นผ้า มีส่วนผสมของ ผ้าโพลีเอสเตอร์นะครับ แล้วก็ อย่างเช่นผ้า TK หรือว่าผ้าไมโครอะไรแบบนี้นะครับการปริ้นเนี่ยก็จะปริ้นกลับด้านแบบนี้นะครับ ก็จะปริ้นกลับด้านแบบนี้พอปริ้นกลับด้านปุ๊บพอลงเอาไปลงเสื้อมันก็จะลง อีกด้านหนึ่งนะครับ มันก็ เพราะฉะนั้นก็จะดูงงๆแปลกๆหน่อยนะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นเครื่อง Epson นะครับเป็นหมึกซับนะครับ พอเราทำแบบเสร็จแล้วเราก็ปริ้นลงกระดาษแบบนี้นะครับส่วนวิธีรีด ผมก็เคยทำหลายๆคลิปแล้วนะครับว่าวิธีรีดยังไงนะครับ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเครื่องปริ้นก็ประมาณนี้นะครับแต่ส่วนของใครที่ มันก็จะมีเครื่องปริ้นหลายแบบนะครับก็จะมีเครื่องแบบที่เป็น A3 เครื่องแบบที่เป็น A3 ก็มีนะครับอันนี้ก็ผมจะเป็นปริ้น กระดาษม้วนนี้มันจะเป็นหน้ากว้าง60เซนนะครับหรือว่า ผมจะใช้หน้ากว้างให้มันเต็มก็ได้นะครับแต่ว่าผมไม่ได้ใช้ ขนาดนั้นนะครับแต่ถ้าใช้หน้ากว้างให้มันเต็มก็เหมาะ สำหรับการปริ้นแบบ พวกเสื้อกีฬาอะไรแบบนี้นะครับ แต่เนี่ยผมใช้ขนาด ผมปริ้นขนาด A3 มันก็จะได้ หน้ากว้าง60เซนมันก็จะได้ขนาด A3 2แผ่นคู่กันมาออกมาแบบนี้นะครับ อันนี้ผมจะเอาไปรีดลงเสื้อรีดลงธงเฉยๆนะครับมันไม่ได้ใหญ่ถึงขนาดเมตรกว่าขนาดนั้น ก็เลยไม่ได้ใช้ผมก็เลยใช้ม้วนเล็กนะครับ สีที่ได้ก็จะเป็น ค่อนข้างตรงกับ แบบนะครับ จะตรงกับแบบ พอตอนเรารีดลงไปสีมันก็จะชัดกว่านี้นะครับ อันนี้ปริ้นเสร็จพอดีนะครับ อันนี้ปริ้นเสร็จพอดีดีอย่างหนึ่งคือเราพอมันอยู่แบบนี้ใช่ไหมครับ ข้อดีก็คือเราไม่ต้องตัดกระดาษเองนะครับเครื่องตัดกระดาษให้นะครับเราก็กดตรงกรรไกรตรงนี้นะครับ แล้วก็กดโอเค กระดาษก็จะร่วงลงมานะครับ แล้วก็กลับไปอยู่ที่เดิมแล้วก็รอปริ้นงานต่อไปได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือ เสร็จเรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็ไปตัดแยก แล้วก็รีดลงชิ้นงานของเรานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการปริ้นงานซับนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ต้องการสั่งปริ้น หรือว่าต้องการสั่งสกรีนเสื้อนะครับ ก็สามารถ สอบถามคอมเมนต์ได้นะครับ ส่วนเครื่องผมไม่ได้ขายนะครับมันมีหลายคลิปมากที่ผมรีวิวให้ดูแบบนี้ แล้วก็มีคนถามว่าเครื่องราคาเท่าไหร่อันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะครับ ถ้าใครสนใจ งานปริ้นซับแบบนี้นะครับ ถ้าใครกำลังหาสกรีนเสื้ออยู่ไม่อยากลงทุนซื้อเครื่องปริ้นเองนะครับ ไม่อยากลงทุนซื้อเครื่องปริ้นเองก็สามารถซื้อแค่เครื่องรีดร้อนนะครับ แล้วก็สั่งงานปริ้นกับผมได้นะครับ ก็ A4 แผ่นละ 5 บาท แล้วก็ A3 แผ่นละ 10 บาทนะครับ สำหรับใครที่สนใจก็ สั่งกันเข้ามาได้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ